สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆบาสนะคะ วันนี้นะคะบาสจะชวนพี่ๆเพื่อนๆนะคะ มาทำลิปสติกกันค่ะ อันนี้คือปลอกลิปสติกเปล่านะคะ ก็เริ่มต้นด้วยนะคะ อุปกรณ์ดังต่อไปนี้ค่ะ นี่ค่ะ Beeswax นะคะ ก็ อัตราส่วนนะคะ Beeswax 1:1:1 ค่ะ อันแรกก็คือ Beeswax นะคะ อันที่2ก็คือ shea butter ค่ะนะคะ แล้วอันที่3ก็คือ Mix Oil นะคะ แล้วก็นำทั้งหมดอย่างละ1ค่ะ มาตุ๋นนะคะ ในหม้อนะคะ ให้อุ่นๆจนทุกอย่างละลายหมดค่ะ ต่อจากนั้น พอเริ่ม เป็นตัวนิดๆนะคะ เราก็ผสมสีลงไปค่ะ ขอแนะนำว่าต้องเป็นสีเฉพาะทำลิปสติกเท่านั้นนะคะ อย่าเอาสีแบบอื่นมาทำนะคะ แล้วก็เมื่อได้สีตามชอบแล้วนะคะ เราก็ใส่ภาชนะเลยค่ะ แพ็กเกจที่เราชอบนะคะ ในนี้ก็จะเป็น ปลอกลิปสติกค่ะ หรือว่าจะเป็นนี่ค่ะ เป็นตลับ แบบลิปมันก็ได้นะคะ เดี๋ยวตอนทำเดี๋ยวบ้าจะทำให้ดูนะคะ แล้วก็มาดูกันว่าลิปสติกเนี่ยที่เราทำเองเนี่ย จะดีหรือว่าดีน้อยกว่าลิปสติกที่ขายตามเคาน์เตอร์แบรนด์นะคะ ก็ข้อดีของการทำลิปสติกก็คือเรามีความภูมิใจแล้วก็ได้ทำ สกินแคร์นะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ได้ยากไปนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ เราสามารถนำลิปสติกของเราอะค่ะ ไปให้ญาติผู้ใหญ่นะคะ ท่านก็จะภูมิใจมากๆเลยค่ะว่าเป็น ลิปสติกที่ทำด้วยมือของเราเองนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนนะคะ เริ่มต้นการทำลิปสติกเองนะคะ DIY ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราจะใช้ Beeswax นะคะ หรือว่าไข่ผึ้งค่ะ ใส่ลงในหม้อนี้นะคะ เป็นหม้อตุ๋นลิปสติกค่ะ อันต่อไปนะคะ เป็น shea butter ค่ะ อันต่อไปนะคะ เป็น Mix Oil ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เมื่อเขาละลายหมดแล้วนะคะ เราก็นำเขาลงจากเตานะคะ แล้วก็ใส่กลิ่นของเขาค่ะ ก็เป็นที่บาสเลือกนะคะ ก็เป็น กลิ่น ไทยทีนะคะ ก็คือกลิ่นชาไทยนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะคะ เขาก็เริ่มขุ่นลงนิดนึงนะคะ แล้วก็ ใส่สีที่เราชอบค่ะ ใส่ลงไปเมื่อพอใจแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำมาใส่ในภาชนะค่ะ ที่เห็นนะคะจะเป็น ตลับลิปสติกนะคะ แล้วก็เป็นนี่ค่ะ เป็นลิปสติกแล้วก็ปลอกลิปสติกนะคะ แล้วก็รอให้เย็นค่ะ เมื่อเย็นแล้วนะคะ เราก็ใส่ลงในตู้เย็นธรรมดาที่ฝาตู้ค่ะ เป็นเวลา 6 นาที แล้วนำเขาออกมาแล้วลอง test ที่ข้อมือว่าเราแพ้ไหมนะคะ ไม่แพ้เราก็สามารถจะใช้ได้เลยนะคะ เป็น ลิปสติก DIY ค่ะ โอเคนะคะ